เศษนะครับในตัวนะครับนอกจากมีการติดตั้งระบบแอร์ให้แล้วนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับอันนี้มีห้องน้ำในตัวนะครับเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ โอเคนะครับก็ห้องน้ำอาจจะยังไม่เรียบร้อยนะครับช่างยังอยู่ระหว่างการ เก็บรายละเอียดงานนะอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ความงานต่างๆยังเก็บไม่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นห้องน้ำของเรานะครับขนาดก็คือ 1.50 เมตร คูณ 2 เมตรนะครับ5.50 เมตรคูณ 2 เมตรนะครับความกว้างของน้ำนะครับตัวนี้ซึ่งห้องน้ำในห้องนอนตัวนี้ก็มีสุขภัณฑ์ให้เรียบร้อยนะครับมีอ่างล้างหน้าให้เรียบร้อยมีราวแขวนผ้าแล้วก็มีที่อาบน้ำเป็น ตัว ที่อาบน้ำไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับผมใส่ระบบโฟเดนนะครับระบบน้ำนะครับให้ slope ลงด้านล่างเรียบร้อยนะครับตัวนี้แล้วก็มีตัวกระจกสำหรับ ระบายอากาศออกด้านหลังด้วยครับทำให้ห้องไม่อับไม่ชื้นนะครับสามารถระบายได้นะครับแล้วก็จะมีเราดีไซน์ไว้ให้เป็นจุดต่อ ไฟนะครับเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับตัวนี้เราทำมาให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าไม่ต้อง ให้ช่างมาเจาะเพิ่มนะครับกรณีที่จะติดตั้งเนี่ยสามารถให้ช่างจำสายตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับผมก็อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราทำให้กับลูกค้าแล้วนะสะดวกสบายมากเลยทีเดียวนะครับครบเลยนะครับครบ นะครับ ลูกค้าไม่ต้องต่อเพิ่มแล้วนะครับไปนะครับก็อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่2นะครับแบบนี้ นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะโปร่งๆโล่งๆแบบนี้เลยนะครับผม ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพานะครับทุกท่านนะครับมาชมห้องอเนกประสงค์นะครับซึ่งสามารถใช้เป็นห้องนอนที่3ของตัวบ้านได้หรือเป็นห้องอเนกประสงค์เช่นเป็นห้อง เก็บของห้องครัวก็ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับก็นี่ฮะเรา ดีไซน์ตรงช่วงท้ายนะครับของตัวบ้านนะครับกั้นเป็นห้องกระจกให้1ห้องนะครับตัวนี้ นะครับขนาด3เมตรคูณ3เมตรนะครับตัวนี้นะครับเป็นกระจกแบบนี้เลย นะครับห้องแบบนี้นะครับขนาดเมตรคูณ3เมตรนะครับซึ่งห้องนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้หลายรูปแบบนะครับนอกจากอาจจะเป็นห้องนอนได้แล้วอาจจะเป็นห้องที่เก็บของได้แล้วหรือเป็นที่ทำครัวเล็กๆภายในบ้านก็ได้นะครับผมตัวนี้นะฮะก็เราทำเป็นกระจกนะครับบานเลื่อนสไลด์ตรงนี้ ว่าให้สามารถเปิดออกรับลมข้างนอกหรือยกของเข้าของออกได้ตรงนี้นะครับผมตัวนี้นะครับก็เป็นห้องนอนที่3ได้เลยนะครับผม จากนั้นเดี๋ยวพามาชมห้องน้ำห้องที่2ของตัวบ้านนะครับคือห้องนี้นะครับอยู่ด้านหลังนะครับตัวนี้ โอเคนะครับก็ห้องน้ำจะลักษณะคล้ายๆกับห้องเมื่อสักครู่นะครับขนาดคือ2เมตรคูณเมตรจุด5 1.5 คูณ2เมตรนะครับผมระบบที่ติดตั้งให้ก็สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้านะครับราวแขวนผ้าเช่นเดิมนะครับนี่ครับมีครบเลยนะครับแล้วก็นี่ครับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเราจำให้ทุกห้องเลย2ห้องเลย ทำให้กับลูกค้านะครับตัวนี้มีช่องระบายอากาศ นะครับให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับพร้อมน่าอยู่เลยนะครับกว้างขวางนะครับ ครับก็อันนี้เป็นภายในตัวบ้านก็เดี๋ยวจะพาชมตัวบริเวณหลังบ้านนะครับบริเวณหลังบ้านตรงนี้นะก็เราเปิดประตูนะประตูแข็งแรงนะเป็นประตู UPVC นะครับเป็นประตูภายนอกสามารถทนน้ำทนอากาศความชื้นได้นะแข็งแรงนะครับตัวนี้ นะครับ โอเคบริเวณหลังบ้านนะครับก็โปร่งๆแบบนี้เลย นะครับ โอเคออกมาด้านหลังบ้านนะครับก็เนี่ยจะพบกับเคาน์เตอร์ นะครับหลังบ้านเราทำเป็นครัวไทย ด้านนอกไว้ให้ทุกหลังนะครับทุกหลังนะเราจะทำครัวไทยไว้ให้ตรงนี้นะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ มีซิงค์นะก็ตอนนี้ช่างยังติดอุปกรณ์ไม่ครบนะครับท่อระบายด้านล่างยังไม่ติดแล้วก็ตัวก๊อกด้านบนก็ยังไม่ติดนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการเก็บงานปูน นะครับการต่องานเดินระบบท่ออีกนะครับยังไม่เรียบร้อยนะครับด้านหน้าเราก็ ใส่ตัวบานซิงค์ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับผมแล้วก็จุดนี้นะจุดด้านหลังบ้านเนี่ย ตรงนี้นะครับเราทุกหลังนะครับของโครงการเราจะ แถมนะครับ อันนี้คือเป็นบริการลูกค้าแถมถังน้ำ ปั๊มน้ำให้กับลูกค้า1ชุดนะครับซึ่งเราเองก็วางระบบเรื่องของสายไฟนะครับวางไว้ให้บริเวณด้านนอกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ สามารถที่จะ เอาอุปกรณ์ถังน้ำปั๊มน้ำติดตั้งตรงนี้ได้เลยไม่ต้องเจาะสายไม่ต้องเดินสายใหม่ให้ยุ่งยากหรือเสีย เรื่องของตัวบ้านนะครับตัวนี้นะครับวางระบบไว้ให้เรียบร้อยนะครับมีระบบน้ำทิ้งไว้ให้ด้านหลังเรียบร้อยนะครับตัวนี้ นะครับ ก็บริเวณหลังบ้านก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีก๊อกสนามให้นะครับมีท่อระบายให้เรียบร้อย นะครับบริเวณนี้เป็นบรรยากาศบริเวณหลังบ้านนะครับตัวนี้ โอเคลมเย็นสบายนะครับตัวนี้เดี๋ยว อันนี้เป็นด้านข้างนะครับซึ่งเมื่อกี้บอกว่าเดินได้เดี๋ยวจะลองเดินพาไปชมนะครับว่าสามารถเดินได้จริงหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปด้วยกันนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเดินไปเลย นะครับก็อันนี้ให้ชมหลังบ้านสักรอบหนึ่งครับประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นหลังบ้านก็ความกว้างอยู่ที่2เมตรนะครับก็หลังจากถัดไปเนี่ย พื้นที่ของตัวบ้านของเราเนี่ยจะมากขึ้นนะครับก็คือจะมีพื้นที่หลังบ้านมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าลูกค้าชอบประมาณไหนนะครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับผม โอเคงั้น เดินด้านข้างบ้านกันนะเนี่ยเดินสบายๆนะครับไม่ต้องเบี่ยงตัวนะผมเดินก็เดินมาพอดีพอดีเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับ แบบนี้เลยนะครับเดินออกหลังบ้านมาหน้าบ้านได้หรือเดินจากหน้าบ้านไปหลังบ้านได้เลยนะหลังริมนะครับก็จะได้ประโยชน์ นะครับมากกว่า จุดหลังที่ไม่ใช่หลังริมนะครับตรงนี้นะก็เป็น ประโยชน์ใช้สอยอีกหนึ่งจุดนะครับของตัวบ้านนะครับนะฮะออกมาถึงหน้าบ้านแล้วก็จะประมาณนี้ นะครับผม สวัสดีครับก็นะครับเดอะมาร์โคนี เรสเปคนะครับ ก็พาชมทาวน์เฮาส์นะครับ หลังริมนะครับของตัวโครงการนะครับเพิ่ง หน้างานประมาณ 80% นะครับพิกัดก็คือเดอะมาร์โคนี เรสเปคนะครับถนนซอยเสริมสุวรรณอยู่โซน ตลาดมาบตาพุดนะครับจังหวัดระยองนะครับก็ใกล้ตลาดลานปูนนะครับเดินทางจากจุดนี้นะครับประมาณสัก 5 นาทีนะครับก็ถึงแล้วนะห่างประมาณ500 เมตรเท่านั้นนะครับผมใกล้ชุมชนใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกใกล้นิคมอุตสาหกรรมนะครับใกล้ห้างสรรพสินค้าโรงพยาบาลนะครับเซเว่นโลตัสตลาดนัดนะครับครบเลยแล้วก็เดินทางไปมาสะดวกแล้วที่สำคัญนะบรรยากาศนะครับตอนนี้เองเนี่ยอยู่ประมาณสักทุ่มหนึ่งทุ่มนิดๆนะฮะก็บรรยากาศเงียบสงบมากนะครับไม่ มีเสียงรบกวนนะครับ เป็นสัดส่วนเป็นส่วนตัวนะครับบรรยากาศแบบนี้เลยเงียบๆแบบนี้เลยนะครับลมพัดเย็นสบายเลยนะครับก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับหรือกำลังมองหาบ้านในโซนที่อยู่ในโซนมาบตาพุดนะครับก็ แนะนำนะครับลองเข้ามาเยี่ยมชมโครงการเราได้นะครับสอบถามรายละเอียดต่างๆได้นะครับก็ทางเดอะมาร์โคนีเรานะมีบริการในเรื่องของ ตรวจสอบนะครับเช็ควงเงินในเรื่องของเอกสารต่างๆให้ฟรีนะครับวิเคราะห์ข้อมูลให้ฟรีนะครับผมแล้วก็ให้คำปรึกษาฟรีด้วยนะครับผมก็ลองเข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันก่อนได้นะครับก็ยังไงนะครับฝากติดตามนะครับ โครงการเดอะมาร์โคนีของเราด้วยนะครับในเพจ Facebook นะครับในไลน์นะครับช่องทางเพจต่างๆนะทาง YouTube นะครับผมก็เรามีข้อมูลดีๆนะครับที่เอามาแชร์ให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับก็ผู้ที่สนใจบ้านนะครับซื้อบ้านหรือต้องการมีบ้านนะครับก็สามารถเข้ามาดูนะครับศึกษารายละเอียดแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะสามารถสอบถามได้ตลอดนะครับที่เบอร์นะครับ 096-019-9692 นะครับผมบ้านนนท์นะแล้วก็ 093-396-2949 นะคุณแหม่มมาโคนี่นะครับสามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะครับก็เราจะช่วยตอบทุกคำถามให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับก็ยินดีให้คำปรึกษานะฟรีนะครับยินดีบริการนะก็ฝาก เดอะมาร์โคนี เรสเปค นะครับทาวน์เฮาส์แล้วก็บ้านเดี่ยวมาบตาพุดโซนมาบตาพุดไว้ด้วยนะครับก็ ไว้โอกาสหน้านะครับก็หน้างาน จะพามาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับในวันถัดๆไปนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับวันนี้สวัสดีนะครับ